บรรยากาศช่วงเช้าครับตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ มื้อนี้เบิ่งเบิ่งแล้วอากาศน่าจะ ตกทั้งวันคือเก่าครับ เบิ่งแล้วน่าจะตกทั้งวัน หกโมงครึ่งแล้วก็ยัง ตกอยู่นะครับเมื่อคืนนี่ก็ตกทั้งคืนครับ ครับทางใดตกแน่เนาะครับตกแน่ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทางใดตกแน่แต่คิดว่าน่าจะตกทั่วทั่วถึงแล้วครับน่าจะตกทั่ว ประเทศ เพราะว่าพายุเข้านะครับเพิ่นว่า สิตกสองสามมื้อก็น่าสิตกกันทั่วถึง